พี่เขาบอกตื่นตื่นตื่นมึงตื่นยัง
ครับ ตื่นตื่นแล้วครับผมตื่นแล้ว
แล้วใส่สูทมาทำไมวะเนี่ย
ฮะไม่รู้เขาบอกให้ใส่มาครับผม
ไม่นัดกันก่อนเลย
เขาบอกให้แต่งตัวอ่าใส่อันนี้ก็คงคอนเซปต์ของพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ติ๊กเลยเหรอ
ครับผม
อ่ะร้องเพลงเถอะ
ร้องเพลงเถอะครับผม
อ่าครับผม
ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะฮะครั้งแรกนะครับสำหรับดนตรีสดนะฮะเพลงนี้หรือเปล่าพูดถึงกีตาร์ตัวเดียวนะครับผม
เธอได้ยินไหมเสียงเพลงใบไม้จากฉัน ที่แทนความผูกพันของฉันที่มีต่อเธอ ยามเธอได้ยินโปรดจงรู้ไว้เสมอ ว่ามีคนหนึ่งรักเธอและเขาไม่เคยไปไกล อาจไม่อาจไม่เคยได้สัมผัสแต่รับรู้ด้วยใจ เพียงแค่เราใช้ใจส่งใจถึงกัน ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จากไปไหน เพียงเธอหลับตาเท่านั้น ฉันจะไปคุ้มครองป้องกันไม่ให้เธอนั้นต้องหวั่นใจ เสียงเพลงจากที่ฉันจะกล่อมใจเธอในวันที่ไม่เหลือใคร ฉันจะดูแลรักเธอจนตายจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายที่หายใจ แม้เราต่างกันและฉันคงเอื้อมไม่ถึง ไม่มีวันได้ซึ้งฉันก็ไม่มีเปลี่ยนใจ ความรักจากฉันจะมีให้เธอเก็บไว้ ทุกนาทีที่หายใจมอบไว้ให้เธอคนเดียว อาจไม่เคยได้สัมผัสแต่รับรู้ด้วยใจ เพียงแค่เราใช้ใจ ส่งใจถึงกันพร้อมกันทุกคน ฉันจะอยู่ตรง เพียงเธอ สุดยอดครับ ฉันจะไปคุ้มครองป้องกันไม่ให้เธอนั้นต้องหวั่นใจ สิ่งในใจที่ฉันจะกล่อมใจเธอ ในวันที่ไม่เหลือใคร ฉันจะดูแลรักเธอจนตายจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายที่หายใจ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ ร้องไม่ได้ ช่วยกันฟังครับผม
ครับผม
อาจไม่เคยได้สัมผัสแต่รับรู้ด้วยใจ เพียงแค่เราใช้ใจส่งใจถึงกันเอาทุกคนว่าไง ฉันจะอยู่ตรง เพียงเธอหลับตาเท่านั้น ฉันจะไปคุ้มครองป้องกันไม่ให้เธอนั้นต้องหวั่นใจ สิ่งในใจที่ฉันจะกล่อมใจเธอ ในวันที่ไม่เหลือใคร ฉันจะดูแลรักเธอจนตายจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายที่หายใจ
ขอบคุณครับ สวัสดีโอ้ เหมือนที่นั่งจะรู้ตัวนะครับว่าขาผมไม่ถึงนะครับ ลดให้ ก็
เพลงต่อไปเพลงต่อไป
ครับผม
เพลงต่อไปยังไงฮะยังไงฮะ
เพลงต่อไป
อธิบายนิดนึงอธิบายนิดนึง
อธิบายนิดนึงใช่ไหมฮะ
ครับผม
เป็นเพลงซิงเกิลของผมครับ
ครับผม
ครับผม
แค่นี้
ครับ ซิงเกิลแรกนะครับ
อ่าชื่อเพลงว่าอะไรครับชื่อเพลงว่าอะไรฮะ
Very สบายครับ
ครับผมมีใครร้องได้บ้างครับผม
ครับผม
Verysabai
มีใครร้องได้บ้างฮะ
เงียบกิ๊บนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่าขอขอมืออีกทีครับผมคนที่ร้องเพลง Verysabai ได้นะฮะเยี่ยมมากเลยครับเดี๋ยวช่วยกันร้องด้วยนะฮะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังปอดให้ผมด้วยครับ
ใจ จะบ้าอะไรกำลังปอดเลยนะ
อวัยวะภายในเหมือนกันครับ
อะไร
ใช่
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับผม
ครับ อะคูสติกนะครับ สบายๆนะฮะ
ครับผมขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับผม
ครับผม พอละมั้ง
<laughs> มันเบาไปนิดนึงไงแบบเออมันจะได้กระหึ่มกระหึ่มหน่อย
แม่ เอาเบาออกเบาไปนิดนึงใช่ไหม อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ครับ
เท่าเดิมเลยครับผม
ครับผมเบากว่าเดิมนะพี่
เหมือนเดิมเลยครับ ไม่ต่างกันเลยนะฮะ อ่ะ
เธอมันจะคนสวย เธอเขาจะมวยน่ารักถูกใจ แขนขาวยาวๆดูฟุ้งฟริ้งกว่าใคร ดูแล้วยังไงเราก็เหมาะสมกัน เธอก็มาตัวท็อป ส่วนผมก็ป๊อปหน้าก็เป๊ะกว่าใคร รถผมก็แรงไปส่งบ้านอย่างไว ส่งผมอะไรก็ไม่หลุดเทรนด์สักที อาสาบานให้ตายโอ้ว่าง่าย คนยัง ชอบ สุดยอดมากครับผมมาเป็นแฟนกันไหม มามากันมารักกัน เวรี่สบายเป็นคนง่ายๆดูเราเข้ากัน ลองเป็นแฟนกันไหม เธอรักฉันมากกว่าใคร ทั้งนั้น สุขกันมามาเข้ามาเต้นกันเคลียร์กันฟลอร์แล้วเราจะได้รักกันเป็นแฟนกับฉันว่าไง
เงียบกริบเลยนะครับ
ก็มาตัวท็อป ส่วนผมก็ป๊อปหน้าก็เป๊ะกว่าใคร รถผมก็แรงไปส่งบ้านอย่างไว ส่งผมอะไรก็ไม่หลุดเทรนด์สักที อาสาบานให้ตายว่าไง คนอย่างฉันนั้นจริงใจนะเธอชอบทำเป็นเบอร์แล้วมองข้ามไปได้ไงถ้าเธอว่าไงทุกคนพร้อมกัน
เดี๋ยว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  มีคน มีคนเขาบอกว่าเฮ้ยนมนม
ฮะ
เต้นให้ดูหน่อยท่อนฮุก
แน่
<laughs> ใครอยากดูหนุ่มเต้นนะขอเสียงสักนิดหนึ่งครับผม อ่ะ
ทีนี้นี่ดัง
ท่อนเดียวนะฮุกเดียวนะ แล้วเดี๋ยวกลับมานั่งร้องเพลงเหมือนเดิมนะ ฮุกเดียวนะฮะ
ทีนี้นี่เสียงดังนะจ๊ะ
สำเนียงสำเนียงพูดแบบคนไทยหน่อยดิ
ฮะ
ทำไมต้อง มันต้องทำไมมันต้อง
มันต้องมันต้องขึ้นหูดัง
เออมันมันขึ้นดังตลอดเลย
หูดัง
สำเนียงคนไทย
ก็
พูดสำเนียงคนไทยน้อยกะ ไปไปเต้นให้เขาดู
กว่าจะหลุดพ้นแล้วนะ
<laughs> เอาตรงสาบานให้ตายเถอะ
สาบานให้ตาย
อ่าโอเค ตรงนี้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 หนุ่มเอ้ย
มันไม่ มันไม่มีท่าเต้นนะสาบานให้ตาย
ไม่เป็นไร เรารอไงรอท่อนฮุกท่อนเดียว
อ๋อได้ละ
อ่าโอเค พร้อม
โอ้ อ่าครับผม
อ่า เอ้ยสาบานให้ตาย
ตายเถอะเราต้องคู่กัน คนอย่างฉันนั้นจริงใจนะเธอชอบทำเป็นเมินเอาตบมือหน่อยฮะ เข้าไปได้ไงจะ เธอเอ๊ะ มาเป็นแฟนกัน
อ้าวอ้าวอ้าว
มามาเรามารักกัน
เออเออเอาเอาโอเค
ฮะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เรา ง่ายๆดูเราเข้ากัน
เฮ้ยเบาเบาไปหน่อยเบาไปหน่อย
ลองเป็นแฟนกันไหม
เออ
ใคร
เอาร้องดิร้องดิ
ทางนั้นสเต็ปมามาเข้ามาเต้นกัน เดี๋ยวเข้าฟลอร์แล้วเราจะไปวัดกันเป็นแฟนกับฉันสบายใจโอ้สบายใจแล้วเว้ย สเต็ปมา เรามาใกล้กันเดี๋ยวเห็นเอวแล้วเราจะได้รู้กันเป็นแฟนกับฉันว่าไง เนี่ยทีนี้เงียบกิ๊บ
อีกทีหนึ่ง
สบาย
สเก็บมามาเข้ามา
เต้นกันเดี๋ยวเอวแล้วเราจะได้รู้กันเป็นแฟนกับฉันเออ
โอเค
ขอบคุณครับ
เสียงตบมือคือกำลังใจจ้า อ่าต่อไปครับ
ครับ
เป็นช่วงสุดท้ายของพวกเรา
ครับ
จะบอกว่าต้องเป็นอ่าเขาเรียกว่า เป็นการ pitching กัน
Featuring
เอาละ นะฮะเป็นการ featuring กันนะครับผม
featuring featuring นะครับ
สำเนียงสำเนียงนี้มาจากนี่เขาเรียนมาจากฟรังฟรัง
เอ่อ ฟรัง
ฟรังทนนะฮะ
ฟรัง
ครับผม
มุกเล่นกับกับทุกคณะนะฮะ มุกในตำนานนะครับ
ไปจำเขามาเมื่อกี้
อ่าครับผม
อ่าทุกคนครับผมตบมือเข้าจังหวะให้ผมหน่อยฮะ one two three four ไป เยี่ยมมากครับผม ใครตบมือขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สิบสองรอบ
โอ้โห
คือกะว่าไม่ต้องทำอะไรกินแล้ว
เอาทั้งครึ่งปีเลยนะฮะ
อ่ะไปครับผมตบมือฮะตบมือขอขอขอบคุณนะฮะที่ใครที่ให้ความร่วมมือด้วยนะครับผมอ่ะ ทุกคนพร้อมนะฮะ เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจในเพลงมันปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไปตามใจเธอต้องการ
จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี
ยังไง
ให้เธอ
เยี่ยมมาก
และจง
อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใครยังไงยังไง สุดยอด จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง
ทอดทิ้ง
เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้ม ให้
ให้เธอ และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร
ยังไงยังไง รอบสุดท้ายแล้วจ้า ทุกคนให้เธอ
และจง เยี่ยมจ้ะ
อีกรอบให้เธอได้กับเขาและจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม จะต้องทนใจ อีกกี่ครั้ง เจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ รับฟัง อยู่คนเดียว ไม่รักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา พี่สมเลย
คอยบอก
ตัวเองว่าจะมีสักวัน
เยี่ยมมาก ที่เจอ
คนที่เขาจริงใจ
ยังคอยบอกตัวเอง อ่ะอ่ะแต่ มาก็ไม่รู้เมื่อไรโอ้สุดท้าย อยู่อย่างนี้มันนานเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง ขอเสียงดังๆสักรอบหน่อยเลย โอเค สุดยอด มันอ้างว้างจน ทนไม่ไหว พยายามห้ามใจไม่ได้สักวันอยากจะรู้จริงตอนคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร ขอดูมือทุกคนหน่อยนะครับผม ทุกคนครับชูมือขึ้นมาให้ดูหน่อยเร็ว เยี่ยมมากครับผม อ่ะทุกคนที่ชูมืออยู่นะฮะฟังผมดีๆนะครับผม
ครับ
เมื่อไหร่ที่ผมนับ one two three four ของทุกคนตะโกนออกมาดังๆเลยฮะกรี๊ดออกมาให้สุดเสียงเลยนะครับเพลงสุดท้ายแล้วครับพี่น้องนะฮะ
ได้ครับ ครับผม
ขอให้ทุกคน ให้ความร่วมมือกันสักนิดนึงนะอยากให้ทุกคนสนุกร่วมกันนะครับผม
โอเคครับ
ส่งเสียงกรี๊ดออกมาดังๆนะจ๊ะทุกคนโอเคไหม โอเคไหม
มีแอคโคนะครับ
เตรียมตัวกรี๊ดนะฮะโบกไม้โบกมือได้นะครับผมชูมือโบกไม้โบกมือได้นะครับผมอ่าโอเค ทุกคนพร้อมไหม โอ้โหเงียบกริบเลยพร้อมไหม โอเค รอสัญญาณนะจ๊ะอย่าลืมส่งเสียงออกมาดังๆนะฮะ อย่าลืมอย่าลืม พร้อมแล้วพร้อมแล้วส่งเสียงกรี๊ดออกมาดังๆเลยนะครับผมสุดท้ายแล้วฮะ เอา one two three ตั้งใจ ขอเสียงให้หนุ่มหน่อยแล้ว ขอเสียงให้สงกรานต์หน่อยแล้ว เหนื่อยไหม ไม่ถามน้องเนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ย วิ่งไปวิ่งมา
ลูกเอ้ย
ไม่ รับเหตุเติมล่าให้ เออ
โตมาเขาจะเป็นนักกีฬาที่ดีครับผม
เป็นกีฬาอะไรครับ
ยิมนาสติกครับผม
ครับผม
เอาละค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับสองหนุ่มด้วยค่ะ
จ้า
นะคะ
และทุกคนครับผม คอยบอกตัวเองต้องมีสักวันรอบสุดท้ายแล้วเฮ้ยที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเอง เอ้าทุกคน โปรดส่งใคร อ่า อยู่อย่างนี้มันนานเกินไป จะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร ไม่จริงใช่ไหม โอ้ เอ็ม ซี ส่งใครมาเป็นร้องหน่อย
คู่กัน
ที่ไม่ทำ
ฉัน
ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใครทุกคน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 กับเขา ขอเสียงดังๆหน่อยนะ ขอเสียงให้กับทูเอฟกันเลย
เย้ อ่ะขออีกรอบหนึ่งแล้ว
จบจบจริงละ
แก้แค้นนะแก้แค้
จบจริงละจบจริงละ
นนะ
อ่า
นะคะเอาก่อนจากกันไปค่ะเดี๋ยวฝากทิ้งท้ายนิดนึงละกันนะคะน้องหนุ่มก่อนละกันถือไมค์อยู่
ครับ ครับ
ฝากทิ้งท้ายนิดนึงครับมีผลงานอะไรให้พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ทุกท่านได้ติดตามกันบ้างคะช่วงนี้
ครับก็ตอนนี้ก็ มีซิงเกิลของตัวเองนะครับก็ยังเหมือนเดิมครับผมและซิงเกิลต่อไปก็คงจะเป็น ปลายปีหน้าครับผมหรือต้นปี
ค่ะ ไปปีหน้าเลยเหรอ
ปลายปีหน้าเลย
ปลายปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า
โอ้โห
ขอประทานอภัยครับผม
จะบ้าตาย
อ่า
แหมปลายปีหน้านี่
ปลายปีหน้าพระเจ้า
ยาวแล้วนะครับ
ไปปีหน้านี่ไกลไปนิดนึง
ร้องเพลงนี้หากินกันยาวๆเลยนะครับ
อ่า
<laughs> ปลายปีหน้านะฮะ
ออกเพลงนึงนะกินกันสองปี
อ่าครับผม
ค่ะคุณสงกรานต์นะคะ ฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ
ตอนนี้ ก็เดี๋ยวปลายเดือนนี้นะครับ หรือว่าต้นต้นเดือนหน้านะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่นะครับชื่อเพลงว่าแค่ฝันได้ไหมนะครับอ่าแล้วก็ตัว เอ็ม วี เนี่ยจะมีอ่าอ่ามีหนังสั้นอีกเวอร์ชันหนึ่งให้ได้ดูกันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เป็นไงฮะหนังสั้นผม
ครับผม
เป็นไงฮะหนังสั้นผม
สุดยอดครับผม
อ่า
นี่หนังสั้นคือเล่นเล่นเองหรือว่าทำเอง
ผมเป็นผู้กำกับครับ
เป็นคนกำกับใช่ไหมคะอ่ะก็รอติดตามกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้ฝากคำถามสุดท้ายละกันนะคะให้เชิญชวนนะคะทุกท่านมาเที่ยวที่บูธของ
ใช่ ครับผม
True Move H ค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับ